ตอนที่ หก เงาในสายตา เช้าวันใหม่ในคฤหาสน์กว้างใหญ่ พิมพ์ดาวเดินไปตามทางเดินที่เงียบสงัด รู้สึกเหมือนทุกก้าวเป็นการย้ำเตือนว่า เธอไม่ได้เป็นอิสระอีกต่อไป เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาในห้องโถงใหญ่สะท้อนก้อง แปลกแยกจนทำให้หัวใจเธอหดเกร็ง เธอแอบมองผ่านหน้าต่าง เห็นกฤตภพยืนสนทนากับชายหนุ่มในชุดสูทสีเข้ม สีหน้าของเขานิ่งเรียบ แต่แววตาแฝงความเย็นชาและเด็ดขาด จนคนตรงหน้าก้มหัวไม่กล้าสบตา เขาเป็นใครกันแน่ พิมพ์ดาวพึมพำกับตัวเอง ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย หลังอาหารเช้ากฤตภพเดินเข้ามาหาเธอ สายตาคมกริบทอดมองจนเธอเผลอก้มหน้าหนี วันนี้ฉันมีธุระ เธอไม่ต้องออกไปไหน อยู่ในคฤหาสน์ก็พอ เสียงของเขานิ่งเหมือนทุกครั้ง แต่ท่าทีแข็งกร้าวไม่เปิดโอกาสให้เธอถามอะไรเลย พิมพ์ดาวพยักหน้าเงียบๆ แม้ในใจเต็มไปด้วยความอึดอัด ราวกับถูกปิดตายจากโลกภายนอก เมื่อเขาออกไป ความเงียบก็ปกคลุมทั้งคฤหาสน์ เธอเดินสำรวจทีละห้อง จนไปหยุดที่ห้องสมุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยตู้หนังสือสูงจรดเพดาน บนโต๊ะทำงานมีแฟ้มเอกสารกองหนึ่งวางอยู่ และท่ามกลางนั้น เธอเห็นรูปถ่ายใบหนึ่งโผล่ออกมา มือเรียวสั่นเล็กน้อยไม่หยิบขึ้นมาดู ในภาพคือกฤตภพยืนคู่กับชายวัยกลางคนในชุดขาว แววตาในภาพนั้นแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยอำนาจ ต่างจากด้านที่เธอเคยเห็นอย่างสิ้นเชิง หัวใจพิมพ์ดาวเต้นแรง ความรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสงสัยถาโถมเข้ามา ก่อนที่เธอจะได้คิดต่อ เสียงฝีเท้าหนักเหน่นก็ดังขึ้นใกล้เข้ามา เธอรีบซ่อนรูปถ่ายกลับไปในแฟ้มเหมือนเดิม หันหลังกลับช้าๆ และพบกับร่างสูงที่ยืนอยู่ที่ประตู กฤตภพจ้องเธอด้วยแววตาคมเข้ม ราวกับมองทะลุทุกอย่างในใจ เธอกำลังทำอะไรอยู่ พิมพ์ดาว